ฉันรีบโต เดี๋ยว อ๋อคุณจะตาย ไม่ อ๋อดีมากดีมาก เฮ้ยระวังไว้ให้ดี Thank you thank you ดูฉันกันด้วย ดีโดนกำจัดหมดแล้วอ๋อ แก ยังไม่โดนกำจัดไปอีกเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่ายรูป นี่ถ่ายรูปกัน ไม่อ่ะฉันขอ เกียร์ดีกว่า โอ้ก็ได้ โอเค เปิดเดี๋ยวนี้เลยไอ้นั่น อะชวบ โอ้ เป็นงั้นเองสินะ ฮ่าฮ่า เตรียมตัว ไป ยิงปิ้ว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  แกจะถอยเล็บ ปิ้ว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 สมน่ะอ้าอ้าอ้า อ้า น่ะไม่ช่วยไหมขอบใจอ่ะขอโทษทีขอโทษทีไม่เป็นไร ขอบใจนะโอ้ โอ้แก1 2 3 4 5เล่ง1 2 3 4 5แตกหมดเลย เยี่ยมเลย อาสินะที่ทำเพื่อฉัน เฮ้ยจะใส่ชีส เอ๊ะตายไปหมดซะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หืม นี่ไง โอ้ TV Woman นี่เอง เยี่ยม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราหนีเร็ว โอ้ฉันด้วยอาย เออมันจริงไหมนี่โอ้ยไม่ใช่ดิ นั่นด็อกเตอร์ เออ ฮะไงจีแมน ไม่สิด็อกเตอร์มันตายไปแล้ว แกมันไม่ใช่ด็อกเตอร์ ขอโทษนะด็อกเตอร์ ไม่ TV Woman โอเคพวกเราขนของต่อ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวขัดขวางภารกิจดีวะ เฮ้ยอะไรหืม อะไรของมันวะ ไงจีแมนนายจะหนีไปไหนเหรอ หืม แก ไม่มีทางหนีให้แกหนีไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองชนะเสมอแหละนะ งั้นแกมันก็โง่แล้วแหละเอ้ยแก จะต้องเจอฉัน งั้นแกก็ บิดอยู่แล้ว เพื่อด็อกเตอร์อ้าวแกไม่มีทางหรอกนะ อ้าฮ่าแกฉันนี่เป็นคนสำคัญจริงๆแกมันไม่ใช่คนสำคัญหรอกนะฮะ อะไรของไอ้แกจีแมนทำไมวะ เจอ เฮ้ยเลิกเล่นปืนเลเซอร์อะไรนะ อะไรไอ้นี่เคยเห็นแล้วไม่มีอะไรนะแก ฉันต้องการหัวแกเอ้ย โอ้ย ไปเอ้ยฮ่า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  เอาไม่ แก มาหน่อยไอ้ปืนอะไรสัตว์ละ เอ้ยออกไป เอ้ยต้องไปแล้วเว้ยฮะ แกต้องตาย เฮ้ยเอาจริงดิ มันก็จริงอยู่แล้ว แกเป็นของฉัน แกตายซะ ช่วยด้วยแก แกต้องเจอ แกนั่นแหละ จะหนีไปไหนฮะอ้าวหาย เบื่อจีแมน โอ้ย แขนขาดเลย จีแมนว้ายทนไม่ไหวแล้วหน้าฉันหน้าฉัน จะหนีไปไหนโดบโดบโดบมาคือไม่ได้คิดจะหนีอยู่แล้วเลยอ่ะ เฮ้ยจีแมนอะไรวะ เอ้ยพอแล้วนะ แกนั่นแหละ ตายไปซะนี่อะไรเอ้ยอะไรของกัดขาหน่อยดิ เนี่ยฮ่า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  ฮ่า เอ้ย แกต้องการฉันฉันต้องการแค่หัวแกเท่านั้นแหละ เอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ยยา ไม่ ฉันจะต้องรอด แกต้องไม่รอดอยู่แล้วเฮ้ยไปดีกว่า โถ่เว้ย โถ่เว้ยทำไม มันต้องรอดเป็นแบบนั้นด้วยฉันจะตามมันไป โอ้ยจีแมนโง่มันเล่นฉันขาขาดเลย ลูกพี่ครับผมขอโทษไม่เป็นไร เราจะตามมันไปต่อ จีแมนอุ้ยขอบคุณนะ ไงพวกนายฮะ ฉันรู้ว่าเธอต้องไปไหน โอ้ยเลื่อนเลย ขอบใจนะไม่เป็นไรเอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ย อ้า ฉันไม่เชื่อแล้ว ขอบคุณนะเจออะไรวะ ไปเลยดีกว่า ไม่รู้เลยว้า เอ้ย อ้าอ้า ขอคืนด้วย ทำไมมีศพมนุษย์อยู่ด้วยเนี่ย เปิดสิ เอ้าทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ เตะก็ได้เอ้ยเจ็บเดี๋ยวหยุดหยุด
It's not one of them.
เธอ เขาไม่ใช่ศัตรู
Ally.
เธอเป็นพันธมิตรกับพวกเราไหม ก็ใช่นั่นแหละ